อีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะก็คือกรณีเรื่องของศึกหลายด้านที่กระหน่ำไปยังนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
แน่นอนสู้กับศึกโควิดนี้ก็หนักมากแล้วก็ยังมีเรื่องการเมืองที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับล่าสุดก็เปิดศึกกับผู้ที่แสดงความคิดความเห็นที่ไม่โดนใจรัฐบาล นี่นะครับและเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสามทุ่มกว่าๆปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเขาเรียกว่าส่งคลิปวิดีโอความยาว สามสิบหก นาทีซึ่งเป็นการบันทึกเทปเอาไว้นะครับคือเป็นการตอบคำถามนะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของโควิดแล้วก็เรื่องของส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ถอดใจจะลาออกจะยุบสภาอะไรในช่วงนี้หรือไม่นะครับนายกก็บอกยังไม่ใช่เวลาวันนี้เนี่ยตัวเองยังทำงานหนักทุกวันพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วเออฟังเสียงประชาชนติดตามสถานการณ์จากคณะแพทย์และสาธารณสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเดินหน้าต่อยังไม่ใช่เวลาหรอกจ้า
ค่ะ
เดินหน้า
ท่านนายกยังไม่คิดถอดใจที่จะเปลี่ยนแปลง
อ๋อ ยังไม่ใช่เวลาหรอกจ้ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะได้
เวลาวันนี้ก็ทำงาน
ให้นายกสร้างความมั่นใจ
อย่างหนัก นายกก็ทำงานหนักทุกวันนะหลายคนก็บอกเอ๊ะทำงานหนักแล้วไม่ได้งานไปหาให้เจอนะ
ค่ะ
ว่ามันมีงานอะไรที่มันออกมาแล้วบ้างนะผมคิดว่าผมก็พยายามทำอย่างที่สุดแล้วโดยการฟังเสียงประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์จากคณะแพทย์หมอสาธารณสุขอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เห็นใจเขามากเลยนะพวกนี้เขาทำงานบางคนเนี่ยผมสอบถามทำงานมาหกสิบวันนะไม่ได้พักเลยวันนี้ก็ผมเห็นใจเขาก็ให้เขาไปดูแลดูที่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายค่าเพิ่มเติมอะไรเขาจะดูได้ยังไงตามระเบียบราชการขอให้เบิกมาให้เร็วก็จะให้เป็นให้ให้เป็นกำลังใจให้เขาอะนะขอบคุณไปทั้งอาสาสมัครจิตอาสาแพทย์พยาบาลทุกคนที่เกี่ยวข้องอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรา
นี่ครับอันนี้บางช่วงบางตอนนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ยังมีอีกคุณผู้ชมฮะบอกว่าเนี่ยมีอะไรที่รู้สึกอึดอัดหรืออยากจะสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจหรือเปล่านายกก็บอกว่าผมเนี่ยเห็นใจเสียใจและต้องพยายามแก้ปัญหาอุปสรรคที่มีมากมายยินดีจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในตรงนี้และต้องเป็นความร่วมมือระหว่างกันด้วยข้อมูลด้วยข้อเท็จจริงอะไรต่างๆที่ตรงกันจึงจะแก้ปัญหาได้ผมเนี่ยไม่เคยทิ้งสักงานไม่ใช่แค่เรื่องโควิดอย่างเดียวอ้าวเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ค่ะ
บางเรื่องมันก็ไม่ใช่ทางการเมืองที่จะมาสร้างความเกลียดชังกันนะโดยใช่เหตุเพราะว่าประเทศชาติกำลังมีปัญหา
ค่ะ
ใช่ไหมต้องต้องเข้าใจตรงกันตรงนี้
ค่ะ
ในเรื่องของทางการเมืองก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอย่าใช้โอกาสตรงนี้มาทำให้ทุกอย่างมันมีปัญหากันแล้วกันนายกก็ทำงานไม่เคยทิ้งสักงาน
ค่ะ
นะคงไม่ใช่เรื่องโควิดอย่างเดียวอะแต่โควิดเนี่ยเป็นเรื่องหลักที่ประชาชนเดือดร้อนแต่มันตามอย่างอื่นด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องการต่างประเทศเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคม
ใช่
เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนายกก็ต้องทำทุกเรื่องอะนะแต่นายกก็ไม่เคยท้อหรอกนะเพียงแต่ว่าเสียใจกับคนที่สูญเสีย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจคนที่ทำงาน
ค่ะ
นะอย่าท้อแท้
ค่ะ
นะเพราะอันนี้มันคือสิ่งที่เราต้องทำด้วยกันเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกันไง เราก็
อ่านี่นะครับ ก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ยวันนี้เรื่องการเมืองเนี่ยขอร้องแล้วกันนะเออทีนี้ ถามว่าเรื่องงบประมาณนะครับ ก็บอก ถ้างบของหน่วยงานต่างๆไม่พอเนี่ยก็ทำเรื่องขึ้นมา
ค่ะ
ผมเนี่ยสั่งเต็มที่ให้ได้รับเร็วที่สุด ต้องเป็นไปด้วยความสุจริตเงินหลวงเนี่ยตกน้ำไม่ไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าจะขี้เหนียวหรืออะไรหรอกอ้าวเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ถ้าไม่พอก็บอกมา รัฐบาลก็พร้อมที่จะดูแลวันนี้ตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่ช้า
ค่ะ
เบิกมาช้าวันนี้เบิกมาช้าก็กลายเป็นรัฐบาลผิดอีก ผมก็ไม่โทษเขาผิดนะแต่ก็ต้องระวัง ให้สุจริตกันแล้วกัน
ใช่
ใช่ไหม เงินมัน
อืม
เงินหลวงมันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้วใช่ไหมผมต้องระวังตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าขี้เหนียวอะไรหรอกนะ
งบประมาณหลวงค่ะ ค่ะ
แต่ผมต้องรักษาระบบไปให้ได้เพราะฉะนั้นผมอยากจะ ฝากทุกคนช่วยกันช่วยกันนำพาชุมชนของท่านหมู่บ้านของท่านหรือจะส่วนใดส่วนหนึ่งของท่านก็ได้ให้เป็น พื้นที่สีฟ้า พื้นที่ปลอดภัย
ค่ะ
ดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ถ้าตรงไหนเป็นสีแดงไอ้สีฟ้านี่ก็อาจจะช่วยเอาอะไรไปให้เขา
ค่ะ
นะ
อื้อฮือ
ครับ เรียกว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตอบคำถามเรื่องการแก้ไขสถานการณ์โควิด
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยโดนกระหน่ำก็คือเรื่องของการที่จะไปเอาผิดคนที่แสดงความเห็นใช่ไหม
แม้ว่าจะเป็นความจริง แต่ถ้าความจริงนั้นทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว
ครับ ครับ
ก็ผิดด้วย